การเอามื้อสามัคคี เป็นกิจกรรมที่กระตุ้นการบริโภคภาคครัวเรือนและเอกชน ผ่านกิจกรรมการพัฒนาและสนับสนุนพื้นที่ครัวเรือนต้นแบบ การพัฒนาคุณภาพชีวิตระดับครัวเรือน ในโครงการพัฒนาพื้นที่ต้นแบบ การพัฒนาคุณภาพชีวิตตามหลักทฤษฎีใหม่ ประยุกต์สู่ โคก หนอง นา พัฒนาชุมชน ที่แสดงให้เห็นถึงการร่วมแรงร่วมใจกัน ช่วยเหลือซึ่งกันและกัน ตามวัฒนธรรมและวิถีชีวิตเดิม ที่พบได้ในทุกพื้นที่ เป็นกระบวนการทำงานกันอย่างต่อเนื่อง โดยการเอามื้อสามัคคีนั้น ถือเป็นการเรียนรู้จากการฝึกปฏิบัติจริง สร้างองค์ความรู้กสิกรรมธรรมชาติ วางแผนทำกิจกรรม แบ่งหน้าที่ แบ่งคน แบ่งงาน ภายใต้แนวคิด คึกคัก คล่องแคล่ว ครื้นเครง และลงมือปฏิบัติจริง ด้วยกิจกรรมต่างๆ เช่น การห่มดิน การจัดการน้ำ การทำแซนด์วิชป่า การบำรุงดิน การปลูกป่า 3 อย่าง ประโยชน์ 4 อย่าง ปลูกไม้ 5 ระดับ จบกิจกรรมด้วยการท่องคาถา เลี้ยงดิน ให้ดินเลี้ยงพืช และเก็บอุปกรณ์ หลังจากนั้นจึงมีการรับประทานอาหารร่วมกัน โดยที่แต่ละคนก็จะมีการหิ้วปิ่นโตอาหารมาจากที่บ้าน ซึ่งเป็นผลผลิตจากการทำการเกษตรมาแบ่งปันกัน และในระหว่างการรับประทานอาหาร ก็จะมีการแบ่งปันความรู้สึกดีๆ แลกเปลี่ยนประสบการณ์กัน ที่ได้ทำจริงในพื้นที่ของตน กิจกรรมเอามื้อสามัคคี ถือเป็นกิจกรรมที่สร้างภูมิคุ้มกันในสังคม และสร้างสิ่งแวดล้อมที่ดี ร่วมเรียนรู้ สร้างทักษะ ผ่านการลงมือปฏิบัติตามหลักกสิกรรมธรรมชาติ อีกทั้งจะเป็นการปลูกฝังหลักความรู้คู่คุณธรรม ตามหลักแห่งปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง มีการร่วมแรง ร่วมใจ แบ่งปัน เอื้อเฟื้อ เสียสละ มีความเพียร ซึ่งนับว่าเป็นการสร้างสรรค์บรรยากาศที่ดี ในการทำงานแบบพี่แบบน้อง สร้างความเข้มแข็งให้เกิดขึ้นในชุมชน อีกทั้งยังเป็นการทำงานที่ได้หลัก 3 อย่าง คือ ทำงานได้งาน ทำงานได้เพื่อน ทำงานได้พัฒนาตนเอง
หนึ่ง เราทำได้